อะไรบ้าง
ค่ะสำหรับงานวิชาการส่งเสริมสุขภาพและสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ ของกรมอนามัยนะคะจริงๆต้องบอกว่าไม่ใช่ของกรมอนามัยค่ะน่าจะต้องเป็นของประชาชนคนไทยทุกคนนะคะครั้งนี้จัดขึ้นมาเป็นครั้งที่ 17 แล้วความเป็นครั้งที่ 17 เนี่ยได้ย้ำเน้นสะท้อนถึงความสำคัญที่เกิดขึ้นค่ะเพราะว่าเสียงตอบรับที่มีมาอย่างต่อเนื่องถึง 17 ปีนั้นเนี่ยเป็นตัวบอกถึงคุณค่าหรือคุณประโยชน์ ซึ่งแน่นอนสำหรับกลุ่มของนักวิชาการที่ทำงานในเชิงของการส่งเสริมสุขภาพหรือว่าการดูแลสิ่งแวดล้อมนั้นเนี่ยช่วงเวลาตรงนี้เป็นโอกาสของการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของพวกเราในการที่จะพัฒนางานให้มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆและการพัฒนางานให้มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนั้นเนี่ยย่อมจะต้องส่งผลไปถึงประชาชนค่ะเป็นคุณค่าเป็นคุณประโยชน์ในเชิงของสุขภาพแล้วก็การดูแลสิ่งแวดล้อมที่เราใช้ชีวิตอยู่นั้นให้เป็นสิ่งแวดล้อมที่สร้างเสริมให้ชีวิตของเรานั้นมีคุณภาพที่ดีด้วย กลไกของการทำงานในช่วงของงานวิชาการตรงนี้เนี่ยไม่ได้เริ่มต้นเฉพาะวันที่ 6 ถึงวันที่ ค่ะ <laughs> ไม่ได้เริ่มต้นเฉพาะวันที่ 7 ถึงวันที่ 9 ตุลาคม 2567 เท่านั้นนะคะสิ่งเหล่านี้เนี่ยเกิดจากการสร้างสมประสบการณ์แล้วก็การร่วมมือกันหลายๆภาคส่วนเนี่ยมาอย่างต่อเนื่องยาวนานเลยทีเดียว และเวทีในช่วงนี้เนี่ยพวกเราได้พระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่งจากองค์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะตรงนี้เป็นจุดเวลาที่สำคัญมากๆพระองค์ทรงเป็นผู้นำ ความก้าวหน้าของงานอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอดและก็ถือเป็นความรู้สึกที่ดีเป็นความปลื้มปิติของพวกเรา นอกจากนี้แล้วเราก็ยังมีภาคส่วนต่างๆไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภายใต้กระทรวงสาธารณสุขหรือว่าต่างกระทรวงกันภาคเอกชนพื้นที่ท้องถิ่นโรงเรียนและอื่นๆอีกมากมายในการทำให้งานวันนี้เนี่ยเป็นงานที่ประสบความสำเร็จ และส่วนหนึ่งของความสำเร็จนั้นเนี่ยก็คือการส่งเสริมให้เกิดกำลังใจที่ดีงามสำหรับเครือข่ายเหล่านี้เพื่อที่จะเอากำลังใจที่ดีงามตรงนี้กลับไปช่วยกันดูแลสุขภาพ ของแต่ละบุคคลและก็ของคนทั้งประเทศด้วยค่ะ
ครับ งานวิถีสภาพ